ขอโทษนะคะ ฉันไปเข้าห้องน้ำมา มาส่งขนมใช่ไหมคะ
ที่หนูเห็นน่ะมันคนละเรื่อง อยู่บ้านน่ะมันไม่ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งวันๆไม่ทำงานอะไรเลยนะ
โอ้ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
แต่พักหลังอ่ะถามทุกวันเลยนะว่ามีขนมมาส่งร้านหนูไหม อยากมาส่งละสิ เจ้าของร้านน่ารักแบบนี้
พวกเนี้ยกีขอช่วยทำขนมด้วยนะ
ฮะ แกเนี่ยนะ
ขยันจังเลยนะคะ คนขยันทำมาหากินแบบเนี้ยนุกชอบ
กิตเอาขนมไปส่งหน่อยลูก
แม่ก็จ้างเขาไปส่งเหมือนเดิมดิ
ก็คนส่งมันรถล้ม แกไปส่งให้หน่อยไม่ได้หรือไง วันๆไม่ทำงานอะไรเลยนะ
โอ้ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
และขนมเนี่ยแกจะเอาไปส่งให้หน่อยไม่ได้หรือไง อ่ะถ้าให้เงินน่ะไปส่งให้ได้หรือยัง
เออ ร้านไหนมั่งอะ
แม่เขียนที่อยู่ไว้ในถุงนั่นแหละ ส่งไปถึงลูกค้าล่ะ
รู้นะ มีขนมมาส่งครับ ไปไหนก็หมดวะ เสียเวลาชิป มีคนอยู่ไหมครับ
ขอโทษนะคะ ฉันไปเข้าห้องน้ำมา มาส่งขนมใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
ว่าแต่ฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะค่ะ เพิ่งมาส่งครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนุกโอนเข้าบัญชีเดิมให้ป้าพานะคะ
ได้ครับโอนเข้าบัญชีแม่ผมได้เลย
อ้าว นี่ลูกชายป้าพาเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่แม่ วันนี้มีส่งขนมให้ร้านคุณนุ๊กไหมเดี๋ยวกีไปส่งให้
มีสิ มีเจ้าอื่นอีกสองสามเจ้าด้วยนะ ไปส่งให้แม่หน่อย
อะไรอะแม่กีแค่ถามแค่ร้านคุณนุ๊กไม่ได้ส่งให้เจ้าอื่นด้วยสักหน่อย
เอ้า ไอ้ลูกคนนี้นี่ ไปส่งเจ้าอื่นด้วยไม่ได้หรือไง ทำไมร้านคุณนุกไปส่งได้ล่ะ
ก็ กีไปทำธุระแถวนั้นพอดีอะแม่
ธุระอะไรของแก คนอย่างแกมีธุระด้วยเหรอ
โหแม่ เดี๋ยวกีไปส่งขนมให้ร้านคุณนุ๊กเองที่เหลือแม่ก็จัดการเองนะ
ไม่ต้องเลย ถ้าจะไปส่งก็ส่งให้ครบทุกเจ้า ไม่งั้นนะไม่ต้องไปเลย
เออก็ได้
ไอ้ลูกคนนี้ท่าทางมันแปลกๆ ต้องตามไปดูละ น่าจะใช่ร้านนี้นะ ไม่เคยมาส่งเองซะด้วยสิ
มาหาใครเหรอคะ
นี่ใช่ร้านหนูนุกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ หนูเองค่ะนุก
โห นี่หนูนุกเหรอจ๊ะ นี่ป้าพาเองนะ เคยรับออเดอร์แต่ทางโทรศัพท์ เพิ่งจะเห็นตัวจริง หนูน่ารักมากเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะป้าพา ว่าแต่ป้ามาหาหนูทำไมเหรอคะ
คือช่วงนี้ป้าให้ลูกชายมาส่งขนม ป้ากลัวจะส่งไม่ถึงที่อ่ะ ก็เลยตามมาดู
ขนมถึงร้านเรียบร้อยดีนะคะ แล้วลูกชายป้าก็ดูขยันดีด้วย
ขนมมาส่งแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขยันจังเลยนะคะ คนขยันทำมาหากินแบบเนี้ยนุกชอบ แล้วนี่ขนมทำเองด้วยหรือเปล่าคะ
เออ ใช่ครับพอดีผมช่วยทำกับแม่แค่สองคนนะครับ
อืม งั้นพรุ่งนี้นุกขอเข้าไปดูตอนทำขนมได้ไหมคะ อยากรู้ว่าทำไมคุณกิตถึงทำขนมอร่อยมากขนาดนี้
ได้สิครับงั้นผมขอตัวไปส่งขนมต่อนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปช่วยแม่ต่อ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
แม่ พวกเนี้ยกีขอช่วยทำขนมด้วยนะ
ฮะ แกเนี่ยนะ
โห ไอ้ที่กีช่วยมันไม่ดีหรอ
ก็ดีสิ แต่แปลกๆนะเราอะ
เอาหน้าให้ผมได้มีวิชาติดตัวไว้บ้างเผื่ออนาคตผมจะได้เอาไปทำขายไง
อะไรของกิจเนี่ย ตั้งใจทำหน่อยสิ เดี๋ยวก็หกหมดหรอก
แม่เนี่ยก็บ่นเก่งจริงเลยนะ
จะไม่ให้บ่นได้ยังไง ดูแกทำสิ เดี๋ยวสูตรขนมไม่ก็เคลื่อนหมดหรอก
ยากจังกว่าจะทำได้แต่ละอัน แม่ทำคนเดียวไหวได้ไงเนี่ย
ถ้าไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้ละกิจเอ้ย ฮัลโหล จ้า จ้า เดี๋ยวไปส่งให้นะจ๊ะ
ใครโทรมาแม่
ก็หนูนุกอะสิ บอกว่าไม่มาแล้วนะ แต่ให้เอาขนมไปส่งที่ร้านเหมือนเดิม
โห นึกว่าจะมาดูจริงๆอุตส่าห์เหนื่อยแทบตาย อ่ะงั้นเดี๋ยวกี้ไปส่งให้นะแม่
เหนื่อยไหม
นิดนึง
เป็นไงบ้าง วันนี้ขายดีหรือเปล่า
ปอน ปอนไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ ก็เขาอยากอยู่กับที่รักตรงนี้อ่ะ
เออ ปอนไปนั่งรอก่อนดีกว่านะ เผื่อมีลูกค้าเข้า
ไม่ ทำไมอ่ะ ไม่เอา
ผมวางขนมไว้ตรงนี้นะครับ
คนส่งขนมเหรอ มีอะไรกันหรือเปล่า ทำไมท่าทางดูแปลก
ไม่มีอะไรหรอก
กิจทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เป็นอะไรมา
เปล่าแม่
เป็นอะไรเนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า โทรหานุกดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลหนูนุก ขนมไปส่งที่ร้านน่ะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรียบร้อยดีค่ะคุณป้า
อ๋อเหรอจ๊ะพอดีป้าเห็นกิจเข้าบ้านมามาดูหงอยๆแปลกๆคิดว่ามีเรื่องอะไรซะอีก
หนูขอโทษนะคะป้า พอดีกิจเขามาเห็นตอนหนูอยู่กับแฟนนะคะ ตอนแรกหนูกะจะช่วยพูดให้กิจเขาขยันขึ้นอีกสักหน่อย แต่หนูไม่คิดว่ากิจเขาจะชอบหนูจริงจังขนาดนี้ค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้คุณป้าผิดแผน
ป้าก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ ที่หนูเห็นนะมันคนละเรื่องอยู่บ้านน่ะมันไม่ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาส่งขนมเนี่ยป้าก็ต้องจ้างมันมานะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะป้า
ใช่นะสิแต่พักหลังอ่ะถามทุกวันเลยนะว่ามีขนมมาส่งร้านหนูไหม อยากมาส่งละสิเจ้าของร้านน่ารักแบบนี้ นี่หนูนุกช่วยพูดอะไรก็ได้ให้ลูกป้าขยันขยันหน่อยสิ ป้าว่ามันน่าจะเชื่อหนูนะ
เอางั้นเลยเหรอคะ ก็ได้ค่ะป้า
ขอบใจหนูมากนะ จ้าไม่เป็นไรหรอกหนู ป้าต้องขอบใจหนูมากกว่าที่ช่วยป้ามาตลอด แต่ก็นะ ต่อไปอ่ะกิจคงไม่ไปส่งขนมให้ป้าแล้วล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
มาแม่เดี๋ยวผมช่วย
นี่แม่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอะแม่
แกเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงมาช่วยแม่ทำงานได้
ก็ผมเห็นแม่ทำคนเดียวแล้วมันเหนื่อยมากนี่ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยช่วยเลย แล้วก็ไม่เคยคิดถึงแม่มาก่อนเลยว่าแม่จะลำบากขนาดนี้
คิดได้ก็ดีแล้ว แม่ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีวันนี้ วันที่แกทำตัวเป็นผู้เป็นคนกับเขาสักที
ที่ผ่านมาผมขอโทษนะครับแม่ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาช่วยแม่เอง แต่แม่ต้องให้เงินผมด้วยนะจะให้ผมทำงานฟรีๆไม่ได้หรอก
ไอ้ลูกคนนี้ แม่ยังไม่ทันหายซึ้งเลยนะ เออแม่เพิ่งได้ลูกค้าใหม่เขาเพิ่งมาติดต่อวันนี้เองอ่ะเห็นว่าชื่อหนูหมวยโสดสนิทนะคนเนี้ย หน้าตาน่ารักซะด้วย
จริงเหรอแม่
ใช่แต่แม่ว่าเดี๋ยวแม่ไปส่งขนมให้เขาเอง
ไม่ต้องเลยแม่เดี๋ยวกี้ไปส่งให้เองแม่พักเถอะ
อยากให้แม่พักหรืออยากไปหาสาวคนใหม่กันแน่
แม่นี่แต่ก็รู้ทันผมตลอดเลย
ไม่งั้นจะเป็นแม่กันได้ยังไงล่ะ